อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับพอเข้าสู่หน้าฝนอย่างอี้นะครับหนึ่งในประเพณีตีเจ้าเจียงใหม่และก็ต่างจังหวัดก็ได้เตรียมร่วมกันเป็นประจำทุกปีนะครับนั่นก็คือประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลนะครับปีนี้จัดกันวันไหนจะได้อย่างใดนะครับเราจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการครับได้รับเกียรติจากท่านรองวีรพงศ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาอู้จาในรายการเราในวันนี้ท่านรองสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับแต่แต่วันนี้จะมีเจ้าอาวาสพระคุณเจ้าวัดเจดีย์หลวงมาร่วมรายการตัวแต่เห็นว่าท่านกิจนิมนต์ติดกิจนิมนต์มันก็ครับท่านรองครับ
ครับ พอดีวันนี้ครับเป็นวันที่ท่านเจ้าคุณเนี่ยนะครับ
ครับ
เข้าไปที่พระบรมมหาราชวังเพื่อไปรับพระราชทานน้ำสงฆ์ครับ ปีนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปีนี้เป็นความโชคดีของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่
อืม ครับ ครับ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำสงฆ์ส่งพระเจ้าอุ่มเมือง
อืม
และก็เสาอินทขิลรวมถึงพระราชทานไตรพระราชทานมาเพื่อใช้ในการประกอบพิธีเฉลิมฉลองนะครับในงานอินทขิลของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ครับ
เจ้า
โอ้ก็ครับถือว่าได้
อืม รับ
รับเป็นพระมหากรุณาธิคุณขนาดนักเลยนะครับตีตีพระราชทานเป็นน้ำสงฆ์ตีเฮาจะต้องเอามามาร่วมงานบูชาเสาอินทขิลเนี่ยครับท่านรองครับ
แม่นเจ้า อืม
ครับถูกต้องครับเพราะว่าคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นจังหวัดเดียวในประเทศที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพราะปกติเนี่ยนะครับในการเฉลิมฉลองนะครับเสาหลักเมืองของแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ได้มีการพระราชทานน้ำสงฆ์แต่จังหวัด
ครับ ครับ อื
เจ้า
เชียงใหม่เนี่ยของเราถือว่า
ม
อืม
เป็นพระมหากรุณาอย่างยิ่งนะครับที่
ครับ
เจ้า
ได้พระราชทานแล้วก็ปีนี้พระราชทานเป็นปีแรกที่ให้มาสงฆ์เสาอินทขิลในพิธีเข้าอินทขิลปีนี้ครับ
ครับ
เจ้า
อ๋อ
ได้ฟังจากอี้ก็
เนาะเจ้าเชียงใหม่เจ้าเหนือเขาก็ปิติยินดีแตนแต้ๆเลยนะครับแล้วก็เป็น
ดีใจเหมือนปิติยินดีแทน อ่า เจ้า
ปีแรกที่ในหลวงพระราชทานตัวก็วันนี้ก็ผู้ร่วมรายการก็จะมีแต่ท่านรองผู้ว่านะครับที่ได้มาอู้จากับเราในวันนี้อันอันเดียวเขาถามถึงความสำคัญเลยครับของงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลครับท่านรองครับ
เจ้า เจ้า อืม
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวเสาอินทขิลเนี่ยก็คือเสาหลักเมืองนะครับ
ครับ
เจ้า
เสาหลักเมืองเนี่ยถือว่าเป็นเสาแห่งความมั่นคงเสาแห่งความเริ่มต้นที่แสดงถึงความมั่นคงของเมืองนะครับซึ่งเสาอินทขิลของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เริ่มมีตั้งแต่สมัยที่ก่อสร้างเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่สมัยพญามังรายได้ก่อสร้างเมืองเมื่อเจ็ดร้อยยี่สิบแปดปีนะครับแล้ว
ครับ
เจ้า
ก็เดิมเนี่ยประดิษฐานที่ที่วัดสะดือเมืองนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ในสมัยพระเจ้ากบิลเนี่ยก็ได้ย้ายมาประดิษฐานที่ วัดเจดีย์หลวงนะครับ
เจ้า
ซึ่งเสาอินทขิลของจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีความแปลกนะครับ แล้วก็ไม่เหมือนจังหวัดอื่นก็คือก่อด้วยด้วยปูนนะครับสูง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
อืม
เซนติเมตรนะครับ แล้วก็บนยอดเนี่ยนะครับประดิษฐานพระเจ้าอุ่มเมือง
เจ้า
ซึ่งเป็น พระปาง รำพึง เป็นพระปางวันศุกร์นะครับ
อืม
ประดิษฐานอยู่
ครับ
เจ้า
ด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นความ ที่ไม่เหมือนใครนะครับ อันที่หนึ่งเลย
เจ้า
สองก็คือในเรื่องของความเชื่อนะครับของคนในอุษาคเนย์ก็คือคนในตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็ให้ความสำคัญว่าเสาหลักเมืองเนี่ยถือเป็นเสาที่สำคัญนะครับ
ครับ
การที่บูชาเสาหลักเมืองเนี่ยจะนำมาซึ่งความมั่นคง
เจ้า อืม
ของความมั่นคง ความเป็นสิริมงคลของพี่น้อง การที่พี่น้องจะมีมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความสงบร่มเย็นเนี่ยก็อยู่ที่เสาหลักเมืองนะครับ เพราะ
อืม
เจ้า
ฉะนั้นก็คือหนึ่งพอในในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ เรามีความเชื่อว่าพอเข้าช่วงปลายเดือนแปดเหนือนะครับ
เจ้า
ก็จะมีพิธี บูชาเสาอินทขิลคือเสาหลักเมืองนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ขึ้นสิบวันแรมสิบ
อืม
สิบสามค่ำเนี่ยก็จะมีพิธีเริ่มต้นในการที่จะเข้าพิธี
เจ้า
ฉลองสมโภชนะครับ
อืม
บูชาเสาอินทขิลของเรานะครับ ก็
ครับ
เจ้า
ยาวไปถึงวันที่ขึ้น สี่ค่ำเดือนสี่ไอ้สี่ค่ำนะครับ
อืม
เดือนเก้าเหนือ
เจ้า
ครับ
นะครับ ก็จะมีการเป็นเป็นห่วงเวลาที่มีการฉลองสมโภชซึ่งพี่น้องประชาชนก็จะมาร่วมงาน แล้วก็ถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เจ้า
ครับ อย่างที่เราหันภาพในแต่ละปี
อืม
พี่น้องประชาชนก็
เจ้า
นักอย่างอี
แม่นละเจ้า
บ่ว่าจะเป็นตอนบ่วันบ่ว่าจะเป็นตอนบ่คืน
อืม
ครับ
แม่น
คนนักแต้ๆคุณผู้ชมครับ อย่างที่เราหันภาพกันเนี่ยเนาะ
เจ้า เนาะ เพราะว่าเพื่อเป็นความศรัทธาของประชาชนชาวเจียงใหม่และก็จังหวัดใกล้เคียงตวยนะเจ้าอย่างที่ท่านรองผู้ว่าบอกว่าเป็นยึดตามปฏิทินโบราณมันก็เจ้า
ครับ ครับ
ครับ
อย่างในปีนี้เราจัดขึ้นตั้งแต่วันไหนเจ้า
อ่าจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สามนะครับไปถึง
ครับ
อืม
วันที่เก้านะครับวันวันที่สามถึงวันที่เก้าเนี่ยเป็นวันเข้าอินทขิลส่วนวันที่สิบเป็นวันออกอินทขิลครับ
เจ้า เจ้า
อืม
อืม
ก็ต้นเดือน
ต้นเดือน
ต้นเดือนนี้ครับมันใช่แล้ว
แหมบ่กี่วันนี้วันที่สาม
เจ้า
ครับ
วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยพอดี คุณ
ครับ
เจ้า
ผู้ชมก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้เนาะ
เจ้าก็ยาวไปจนถึงวันที่
ครับ
สามถึงเก้า มิถุนายนเลย
ครับ
ครับวันที่สิบก็จะเป็นวันวันออก
นะเจ้า วันออกแล้วนะ
ครับ
ครับ
เจ้า
ปีนี้ท่านรองครับมีกิจกรรมอันหยังเป็นพิเศษที่แตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาก็ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการพิธีเข้าอินทขิลคืออย่างที่เรียนครับคือตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้าแล้ววันที่สิบเป็นวันที่ออกแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือในวันที่สองเนี่ยจะเป็น
ครับ
อืม
วันเริ่มต้นคือเนื่องจากอย่างที่ได้นำเรียนตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า
ครับ
เราได้ มี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานน้ำสงฆ์เนี่ยวันที่สองเนี่ยก็จะเป็นพิธีสมโภช
อื
นะครับเป็นพิธี
อืม
ม
สมโภช ก็
เจ้า
จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับก็จะมีขบวนแห่น้ำสงฆ์พระราชทานเนี่ยจากประตูท่าแพมายังที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ
เจ้า
ครับ
อืม
แล้วก็ช่วง สิบโมงเนี่ยก็จะเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์สมโภช นะครับอันนี้เป็นวันที่สองนะครับ
อืม เจ้า
อืม
ส่วนวันที่สามเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับจะมี
ครับ
อืม
พิธี บอกกล่าวนะครับขึ้นเท้าทั้งสี่บอกกล่าว เทพยดาอารักษ์ทั้งหลายนะครับว่า
เจ้า
เนี่ยจะมีการทำพิธีนะครับเข้าอินทขิลแล้วนะครับก็จะมีการพิธีบวงสรวงแต่เช้า
อืม เจ้า
แล้วก็ช่วง สิบโมงเนี่ยครับก็จะเป็นการอัญเชิญ พระเจ้าฝนแสนหาจากวัดช่างแต้ม
อ
อืม
ต้องเรียนืคุณผู้ชมนี้ครับว่าคือ
ม
การเข้าอินทขิลอย่างที่เรียนนะว่าคือนอกจากเป็นการเสริมสิริมงคลแล้วเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการไปเสริมในเรื่องของการขอฝนนะครับ
เจ้า
ครับ
เพื่อให้พี่น้องเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
อืม เจ้า
เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลเกษตรนะครับ
อืมแม่นละ
ครับ
ก็ในพิธีดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการไปอัญเชิญพระเจ้าฝนแสนหาจากวัดช่างแต้ม
เจ้า เจ้า อืม
มาที่วัดเจดีย์หลวงซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในพระ
เจ้า
พุทธรูปสำคัญที่ประกอบในในพิธีนะครับ
อืม
เจ้า
นะครับในช่วงของ สิบโมงเนี่ยเราเชิญพระเจ้าฝนแสนหาจากวัดช่างแต้มมานะครับก็จะมีพิธีหลังจากนั้นก็จะมีพิธีถวายเครื่องสักการะในเบื้องต้นนะครับก็จะเป็น
อืม
ครับ
ถวายเครื่องสักการะก็คือจะประกอบด้วยพระอัฏฐารส นะครับซึ่งต้องเรียนว่าตอนนี้พระอัฏฐารสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาบูรณะตอนนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย
เจ้า
อืมครับ
งดงามมากนะครับ
ครับ
เจ้า
ท่านใดที่
ครับ
มีโอกาสไปเชียงใหม่นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับไปร่วมสักการะนะครับ พระอัฏฐารสซึ่ง เป็นพระพุทธรูปที่ได้รับพระราชทานพระทรัพย์ส่วนพระองค์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาบูรณะตอนนี้งดงาม
อืม
อืม
มากครับ
เจ้า
ครับครับ
งดงามมากก็นะครับในพิธีเนี่ยก็จะถวายเครื่องราชสักการะ
อือฮึ
พระทารสก่อนนะครับแล้วก็
เจ้า
ครับ
อืม
พระเจ้าพระเจ้าฝนแสนหาแล้วก็พระเจ้าอุ่มเมือง
ครับ
นะครับแล้วก็เจดีย์หลวงนะครับอันนี้เป็นการ
เจ้า อืม
ถวายเครื่องราชสักการะหลังจากนั้น นะครับช่วงบ่ายโมงเนี่ยก็จะมีการอัญเชิญนะครับ พระเจ้าฝนแสนหานะครับร่วมออกเวียนนะครับรอบ
อืม
เมืองเพื่ออย่างที่ว่าครับคือหนึ่งเป็นพิธีหนึ่งในส่วนของการขอฝนเพื่อที่จะนำไปว่าให้ให้ไปเวียนรอบเมืองเนี่ยเพื่อให้สร้างความเป็นสิริมงคลความความชุ่มชื้นแล้วก็
เจ้า เจ้า
ครับ
รวมถึงนำมาเรื่องของของของการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรที่ได้มีฝนตกต้องตามฤดูกาลของ
อืม เจ้า
อืม
เรานะครับก็จะเชิญมาก็พิธี
อืม
ในพิธีเนี่ยนอกจากมีมีพระเจ้าฝนแสนหาแล้วเนี่ยก็จะมีขบวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เจ้า
ครับ
นะครับก็จะมีบุษบกที่อัญเชิญน้ำ
อืม เจ้า
ส่งพระราชทานพร้อมพระไตรพระราชทานเนี่ยเข้ามา
อืม
ก็จะเข้ามาในวัดอย่างเป็นทางการเนี่ยช่วง ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ
เจ้า
ครับ
แล้วก็ในช่วงสี่โมงเนี่ยก็จะเป็นพิธี ส่งน้ำพระราชทานครับ
เจ้า
อืมก็เดี๋ยวก่อนนะครับเอ่อกิจกรรมตีทะลองอู้ตะกี้ก็คือวันที่สามแต่วันที่สองก็ก็มีอยู่ตีเริ่มติด
<clears throat>
มี
ทาแพ้ก่อนเหมือนกันครับ
มี มีครับ
อืม
วันติดวันที่สองเนี่ยก็ อันเจิญชวนพี่น้องประชาชนเนาะก็ไปร่วมกิจกรรมตีตาแพ้ก่อนเริ่มสมโภช
เจ้า เหมือนเริ่มสมโภช
ครับ
กันก่อนอี้มันก่อนครับท่านรองครับ
อืม
ครับ
เจ้า
ครับ ก็เชิญที่ถ้าจะร่วมชมขบวนนะครับ ดูชมขบวนได้แล้วแต่ว่า
เจ้า
ครับ
คืนหนึ่ง อย่างที่เรียนครับ สิบโมงเนี่ยมีพิธีฉลองสมโภช คือมีการเจริญพุทธมนต์สมโภชอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ในในวิหารหลวงของวัดเจดีย์หลวงนะครับ
เจ้า
ช่วงประมาณ
เจ้า
อืม
สิบโมงนะครับ วัน
อืม
ครับ
ที่สองนะครับ
เจ้า
แต่วันที่สามเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ก็คือมีพิธีตั้งแต่เช้านะครับ
ครับ
เจ้า
จะไปร่วมตั้งแต่พิธีบวงสรวงก็เชิญตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่ง
อืมเจ้า
อืม
แล้วก็สิบอ่าช่วง สิบโมง ช่วงสายๆ สิบโมงเนี่ยก็ที่วัดช่างแต้มเป็นพิธีอัญเชิญพระเจ้าฝนแสนหา แล้วก็มาที่วัดเจดีย์หลวงเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาใกล้ๆกันนะครับ
เจ้า เจ้า
ครับ
ก็จะเป็นถวายสักการะในในเป็นการภายในก่อน แล้วก็บ่ายเนี่ยมีขบวนอัญเชิญ แต่
เจ้า
ไฮไลท์จริงๆจะอยู่ที่ช่วง สิบหก เอ้ย สิบหกนาฬิกานะครับ ก็เป็น
เจ้า
ครับ
พิธีส่งน้ำพระราชทาน
อืม
นะครับ
เจ้า
เมื่อส่งน้ำพระราชทานเสร็จปุ๊บแล้วทุกวันเนี่ยตั้งแต่วันที่วันที่สามไปจนถึงวันที่แปดเนี่ยทุกเย็นเวลาสิบอ่าประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะเป็นต้นไป
ครับ
เจ้า
ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์โดยเชิญพระสงฆ์
อืม
นะครับในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยครับ
ครับ
เจ้า
มาร่วมการเจริญพระพุทธมนต์ถวายนะครับทุกวันนะครับ
อืม ครับ
อืม
ทุกวันทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่วันที่สามยาวไปถึงวันที่ที่เก้าเลยครับ
เจ้า
อืม
อืมเจ้า
คือคือปกติมีขบวนอย่างนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะอันพระเจ้าฝนแสนหาแต่ปีนี้ก็จะมีขบวนน้ำส่งพระราชทานที่
ครับ
เจ้าเป็น
จะจะห่วมในขบวนตัวนะครับท่านรองครับ
อา
ครับใช่ครับ
เจ้า
ครับอันนี้ก็ก็เป็นเป็นแหมหนึ่งพิเศษสำหรับ
แม่น
อันงานประเพณีของเขาในปีนี้เนาะ
เจ้าก็คือเรื่องของ
ครับ
อู้ถึงพระเจ้าฝนแสนห่านี่ก็เป็นพุทธรูปสำคัญที่ต้องมีเทศกาลสำคัญแต๊ๆถึงจะ
ครับ
ครับ
ออกมาแห่ขบวนนะเจ้า อันนี้ก็พลาดบ่ได้ที่จะมาชื่นชม แล้วก็สักการะในวันที่สามนะเจ้า
ครับ
ก็อย่างอย่างที่เฮาได้ฮู้กันแล้วครับว่าพอมีช่วงประเพณีใส่ขันดอกอย่างอี้นะครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีการแห่ขบวนพระเจ้าฝนแสนฮา
เจ้า
อากาศนี่คือแดดเฮาบ่หันอยู่แล้วตลอด
แม่น
ครับ
การจัดงาน
เจ้า
ตกสิสิตกอยู่ตลอดสำหรับฝนนะครับอันนี้ก็
เออ เจ้า
บ่น่าเจือก็ต้องเจือนะคุณผู้ชมฝนเป็นจะอี้ประจำกูปีแล้วนะครับ
เนาะ แม่นเจ้า
อันนี้ก็คือเป็นเป็นงานที่เฮาได้ร่วมกันตึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วมีหน่วยงานอื่นๆตัวนะครับท่านรองครับ
ถูกครับปีนี้ก็คือนอกจากในทางวัดแล้วเนี่ยครับทางจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะทางเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยครับก็จะเป็น
ครับ ครับครับ
เจ้า
แม่งานสำคัญ
อื
ที่ในการร่วมในการ
อืม
ม
จัดงาน แล้วก็ที่สำคัญคือมีพี่น้องประชาชนต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตลอด
เจ้า
ครับ
ทั้งวันเนี่ยนะครับตลอดทั้งวันเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เอาการแสดงเนี่ยมาร่วมสมโภ
อืม อ๋
อื
ชนะครับก็คือช่วง
อ
ม
บ่ายๆตั้งแต่สายๆเนี่ยนะครับเราจะ
ครับ
เจ้า
เห็นช่างซอเนี่ยมาซอทั้งวันนะครับตอนช่างฟ้อนก็จะมาฟ้อนถวายการนี้ก็จะเป็นแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนที่เอามาก็ถือว่าเป็น
จั่งจั่งฟ้อน เจ้าอืม อืม เจ้า
ครับ
เรื่องของ การมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ทุกคนมาด้วยใจคือมาเนี่ยเพื่อเพื่อเป็นการถวายสักการะเป็นการบวงสรวง
เจ้า อืม เจ้า
เพื่อความสิริมงคล
เนาะ
กับผู้ที่มาผู้ที่ได้
อืม
เจ้า
มาทำถวายครับ
อา
แม่นแล้วคุณผู้ชมพอเราเข้าไปอ่ะแหมอย่างหนึ่งที่เขาต้องเดินไปพอตรงขามจังจังซอจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะมันก็จะมีแบบ
เจ้า เนาะ อืม ก็จะเป็น
จังซอแต่ละคณะมาหมุนเวียนกันเอาซื่อๆโดยตีเปิ่นบ่ได้กึดกาตัวอย่างไรหนังคุณผู้ชมเปิ่นแบบ
แม่นเจ้า เป็น
มาด้วยใจแต้ๆเลย
เนาะเป็นความน่าฮัก แล้วก็เหมือนอยากโชว์ศิลปวัฒนธรรมของเจ้าเจียงใหม่ให้กับนักท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็ประชาชนได้ดูตวย
ครับ
แล้วก็จะมีสถานศึกษาตีเอาละอ่อนมาแสดงดนตรีไทยก็จะอยู่น่าจะฝั่งขวามือตีเฮาหันเป็นประจำกูปีเนาะอันเนี้ยครับการฟ้อนกันอย่างอี้จะมีแบบกลุ่มแม่บ้าน
เจ้า อืม แม่น เจ้า แม่น อืม
ครับ
ก็จะเป็นได้บรรยากาศเนาะ พอเข้าไปวัดปุ๊บ ก็คือบรรยากาศล้านนานี่ขึ้นมาเลย
ครับเพราะเรามีประเพณีสำคัญมีเข้าวัดวาอารามอย่างอีอยากให้ท่านรองได้ได้ย้ำถึงการแต่งกายที่จะมา
เจ้า
ร่วมงานกันบ่ว่าจะเป็นวันที่เฮาร่วมขบวนกันหรือว่า
อืม
วันที่เฮามาใส่ขันดอกครับท่านรองครับ
คือเนื่องจากว่าเป็นงานประเพณีแล้วก็จัดในวัดนะครับ ก็
ครับ
เจ้า
อยากเชิญชวนว่าพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะไปร่วมพิธีนะครับ ทั้งพิธีส่งน้ำใส่ขันดอกอินทขิลเนี่ยก็อยากจะให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพนะครับ
ครับ
อืม
คนเชียงใหม่เราเองเนี่ยนะครับก็แต่งกายด้วยชุดเมืองนะครับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ
ครับ
เจ้า
ผมว่าอยากให้แต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ เพราะคือหนึ่งเราไปทำบุญก็เพื่อความสิริมงคล ถ้าเราแต่งตัวงามก็เป็นความสิริมงคลกับตัว
เจ้า อืม
ครับ
ตัวเราเองนะครับ การแต่งตัวไม่ไม่สุภาพ
แม่นละเจ้า อืม
บางคนเนี่ยใส่สั้นจนเกินไปทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เป็นเรื่องของความไม่ไม่ไม่เป็นมงคลนะครับ
อืม
ก็อยากให้แต่ง
ครับ
อืม
ตัวให้ให้งดงามนะครับ มันจะได้งามทั้งในสิ่งที่ทั้งร่างกายจิตใจที่เราไปร่วมกันในการทำบุญเพื่อบูชาเสาอินทขิลครับ
เจ้า
ครับเดี๋ยวเขาจะอายชาวต่างชาตินะชาวต่างชาติเป็นไซแบบเตียวจ้าง
เจ้า เนาะ อ้าวเปิ้น
อ่า
อย่างอี
เปิ้นแต่งตัวนักกว่าเฮาก่อน
เออมันแต่งตัวแบบดีกว่าเฮาแอมฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องต้องเป็น
อา เนาะ จูงลูกจูงหลานแต่งตัว
นะ
แต่งเมือง แต่งซิ่น อี้น่าฮักขนาดนะเจ้า
ครับ
ครับดอกไม้ก็จะมีอยู่สองอย่างที่เขาสามารถเตรียมไปเองก็ได้แล้วก็หรือว่าจะไปไปบูชาไปเจ้าที่ท่าน
อืม แม่นเจ้า
ครับ
ก็ได้เหมือนกันนะท่านรองเนาะ
อืม
ครับ
เพราะว่าก็จะมีแบบสถานศึกษาอย่างที่เขาหันตั้งหน้าเนี่ยครับก็จะได้แบบอุดหนุนละออนนักเรียนไปตัวเหมือนกัน
เจ้า
ครับ
อืมแม่นละเจ้า
ครับ
แล้วเรื่องของการจัดระเบียบ อย่างการดูแลประชาชน เรื่องความปลอดภัยที่จอดรถต่างๆ นี่มีหน่วยงานไหนเข้ามาร่วมดูแลไปเจ้า
ก็ในเรื่องของของการจราจรเรื่องของการดูแลเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับทางตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยก็ได้เข้ามาสนับสนุนก็ดูแลในเรื่องของการจัดการจราจร
เจ้า
เพราะจริงๆตรงนั้นมันอยู่บริเวณกลางเมืองนะครับ
อืม อืม
อยู่
ครับ
แม่นละเจ้า
ใจเมือง ซึ่งจริงๆแล้วต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คือหนึ่งถ้าไปเนี่ยเรารวมตัวกันไปจะดีที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่าต่าง
ครับ
เจ้า
คนสมมุติถ้าเราไป อ่า
คนเดียว
คน หนึ่งคนเดียวแล้วก็ใช้รถยนต์หนึ่งคันเนี่ยโอ้สถานที่จอดรถก็ก็ยากแต่ถ้าเรา
เจ้า แม่น เจ้า
เรารวมตัวกันไปอย่างน้อยเนี่ย
อืม
ก็ save เรื่องของการ เรื่องของเวลาที่เราจะเข้าไป
เจ้า
ครับ
ถึงงาน แล้วก็จอดรถก็จะหาที่จอดรถได้ ได้ได้ง่ายกว่านะครับลดลดปริมาณรถช่วยกันนะครับ
เจ้า อืม
ก็ร่วมกันในการที่จะร่วมกันสืบสานประเพณี แล้วในขณะเดียวกันเราก็ช่วยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับ พี่น้องประชาชนด้วยกันเอง แล้วก็รวมถึงคุณนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในเทศกาลในห่วงดังกล่าวด้วยครับ
ครับแล้วก็แถวแถววัดเจดีย์หลวงก็จะมีวัดน้อยๆที่เราสามารถเอารถไปฝากได้
เจ้า อืม
ได้ครับ
แม่นเจ้า
นะครับรถยนต์ก็เอาไปฝากได้หรือว่า
ได้ครับ
อืม
ไผติแว่นมอเตอร์ไซค์ไปก็จอดข้างทางก็จะได้ง่ายเหมือนกัน
ครับ
หรือบางทีแบบช่วงเสาร์ติดมีเอ่อวันติดถนนคนเดิน
เจ้า อาเจ้า
ก็คนก็จะนักมันก็จะได้บรรยากาศแบบพอไปวัดมาแล้วเจอถนนคนเดินได้แหม
แม่น เนาะขอขอความร่วมมือแบบว่า
ครับ
ถ้าครอบครัวก็ไปหนึ่งคันด้วยกันก็จะดี
ครับครับ
ครับ แล้วก็เปิ่นได้เปิดตลอดบ่วันสะดวกก็ไปได้
เจ้า แม่นเจ้า
ครับ
ครับไปหลังเลิกงานสะดวกก็ไปได้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
เจ้า
อันเดียวสุดท้ายนี่จะฮื้อต่างทันรองนะครับได้เจิญจวนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่จะได้มาร่วมงานในการใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลครับท่านรองครับ
ครับ ก็เรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนทั้งชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พี่น้องชาวประชาชนนะครับในจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มีโอกาสที่จะเข้าร่วมประเพณีสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เรามาร่วมกันในการสืบสานประเพณี นะครับ แล้วก็สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะครับ ง่ายๆครับมาร่วมพิธี สิ่งที่เตรียมมาเนี่ยก็คือ เป็นดอกไม้ที่เราหาได้ตามพื้นบ้านนะครับมา
ครับ
เจ้า
แล้วก็มาแล้วก็มาด้วยใจที่จะ ตั้งใจที่จะมาสร้างความเป็นสิริมงคล ก็เชิญชวนครับในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า แล้วก็ ถ้ามีโอกาสอีกทีก็คือวันที่ สิบ ในพิธีร่วมในการออกอินทขิลครับ
ครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับตีในหลวงได้พระราชทานน้ำสงฆ์นะครับมาร่วมงานตัวยเขาก็จะได้มีการสมโภชแล้วก็มาร่วมแห่ขบวนตัวยเหมือนกัน
เจ้า เจ้า
ครับ
นะครับก็ สวยดอกนี่แต่แต่เราเปิ่นต้องแปลงร้อยแปดสวยดอกเนาะแต่ว่าถ้าเฮาบ่บ่ครบก็บ่เป็นอย่างคุณผู้ชม
อืม เจ้า
เอาเอาเอาเต่าตีเฮาเตรียมไปได้ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าบ่มีแต่แต่ตีลงละออนนักเรียนเปิ่นก็จะจัดขายอยู่
แม่นเจ้า อืม เจ้า แม่น
สามบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทก็ทำบุญได้เหมือนกัน
เนาะ แม่นละเจ้า
นะครับเป็นประเพณีตีเฮาจัดกันมาเมื่อหลายปีแล้วก็เป็นประเพณีที่ฮู้กันว่าจัดบ่ได้ฝนตกตลอดเวลา
อืม เนาะ เหมือน
ครับ
เมื่อตะกี้อู้กับไอ้เอกว่าเหมือนน้ำมนต์ที่โปรยปรายมา
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
เจ้า
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับตางท่านรองวีรพงศ์ฤทธิ์รอดนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แต่ได้มาอู้จากับเฮาในวันนี้ขอบพระคุณท่านรองจันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวเราช่วงหน้าจะได้มาติดตามสภาพอากาศครับว่าช่วงนี้ต่างจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดอื่นๆจะมีฝนหนักน้อยหมกใดติดตามได้ในช่วงหน้านะครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ที่ภาคเหนือ